สามพัน เอ็ม เฮ้ยโอ้โห
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ครับ สวัสดีกันด้วยครับเปลี่ยนอารมณ์อย่างเร็วครับมาเปิดกิจกรรมกันครับซึ่งผมได้ถามคนหน้าแชทหลายๆคนแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเอาสะใจกดอันไหนเขาบอกเอาสะใจกดห้าดาวแต่ถ้าเกิดเอาคุ้มกดสองดาวครับซึ่ง ผมแน่นอนอยู่แล้วครับ ความว่าสะใจไม่มีในเงินหมื่นของกูครับซึ่งวันนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะ เกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมขอกดสองดาวไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวขอแลกหมดเลยทีเดียวครับ แลกให้หมดเลยทีเดียวครับได้ประมาณ หนึ่งพัน เกือบหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ไปครับ ปึ้ง นี่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็มารับของตรงนี้ครับง่ายๆครับผมได้ไอคอนแน่นอนแล้วหนึ่งชิ้นครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณ <coughs> พี่คิมด้วยนะครับพี่คิมฟูอาร์เซนอลครับของเซิร์ฟเวอร์ครับใครๆก็รู้จักเนาะสำหรับแฟนอาร์เซนอลนี่ครับมาแล้วครับไอคอนหนึ่งใบ ไอคอนหนึ่งใบมาแล้วครับ ไอคอนหนึ่งใบมาแล้ว ซึ่ง ใบแรกครั้งแรกครับผมเปิดซิงด้วยการเปิดหนึ่งร้อยเลยละกันครับหลายๆคนจริงเรียกร้องให้ผมไม่กดหนึ่งร้อยนะแต่ว่าใบแรกขอเปิดซิงครับเขาเรียกการประเดิมแบบงามๆฉ่ำฉ่าครับไปเลยครับโอ้โห ไอ้เหี้ยแสงทองยังไม่มาเลยครับ ห้าใบครับ <coughs> ห้าใบครับทุกท่าน ห้าใบครับโอเคห้าใบก็โอเค ห้าใบโอเค เดี๋ยวผมขอกดเศษเจ็ดให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหเฮ้ยเออผมมีอย่างหนึ่งครับที่ผมจะบอกคือใจผมอะไม่อยากกดสามร้อยนะ ใจผมไม่อยากกดสามร้อยจริงๆเพราะว่าผมก็เปิดแพ็คมาเยอะแล้วนะกับกิจกรรมเนี่ยพวกเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าสามร้อยมันมันก็ไม่ได้ดีกว่าอันนี้ที่ผมรู้สึกสำหรับใครที่รู้สึกว่าสามร้อยดีกว่าเชิญคุณไปเติมสามร้อยเหรียญหรือว่าสามสิบเหรียญอันนี้ผมไม่ว่ากันแต่ว่าอย่าว่าผมในในส่วนที่เงินที่เป็นของของส่วนผมเนาะเราจะไม่ว่ากันเนาะเราจะไม่ว่ากันครับเรามีการศึกษาเนาะใครกดยังไงก็แล้วแต่เขาแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบสามสิบผมรู้สึกไม่คุ้มใครรู้สึกคุ้มก็ไปกดเราจะได้มีสังคมที่ดีขึ้นไม่ toxic กันเนาะเพราะบางคนอ่ะผมเห็นแบบไอ้ควายมึงไม่กดสิบมึงไม่กดสามสิบมึงไม่กดร้อยไม่กดสามร้อย เพราะผมก็จริงๆละใจผมอะสิ่งที่ผมคิดอะในใจผมมีความคิดด้วยไอ้ควายมึงไม่เติมเองไหรเหี้ยแต่ไม่กล้าพิมพ์นะพิมพ์ไปเดี๋ยวแม่งก็ดราม่าว่าเฮ้ยโหเป็นสตรีมเมอร์แล้วมารยาทอย่างงู้นอย่างนี้ไอสัตว์ใช่ด่ากูมาคนเดียวเลยกูไม่ด่ามึงด่ามาเลยโอ้เดี๋ยวแค้นครับโทษทีครับอันนี้แค้นครับอันนี้แค้นอันนี้แค้น ไม่มีอะไรครับอันนี้โดนด่าแล้วมันอินครับเนาะเอาเป็นอย่างนี้ละกันครับเงินใครเงินมันละกันครับใครคิดว่าสามสิบคุ้มกดสามสิบใครคิดว่าสิบคุ้มกดสิบเนาะมันมันจะได้แบบมีสังคมที่อ่ะผมกดสามสิบให้ทีนึงก็ได้อืม <laughs> เขาเรียกตบหัวแล้วลูบหลังด่าแล้วก็กดสามสิบให้ดู นี่ไงโอเคมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง ไป ไปไหม โอ้โห ไข่อีกหนึ่งนะไข่อีกหนึ่งนะ ไข่อีกหนึ่งนะ ไข่อีกหนึ่งนะ โอ้โหไอ้เหี้ยใบสุดท้ายนี่มึงยากเหลือเกิน ใบสุดท้ายนี่มึงยากเหลือเกิน เออมาแล้วครับใบแรกอิบบาใบแรก อันนี้ได้อิบบาแน่นอนครับ อันนี้ได้อิบบาแน่นอนครับ ผมเอาบวกแปดให้พี่คิมก่อน อ้าว อะไรเนี่ยอ๋อกดรับก่อนโอเค เหมือนเดิม ไป ไป มาหน่อยเฮ้อะ โอเคสองใบรวดสองใบรวดสองใบรวดอย่างนี้เยี่ยมนะ เยี่ยมนะอย่างนี้เยี่ยมอย่างนี้เปิดหัวสวยนะอย่างนี้เปิดหัวสวยครับได้ได้การ์ดค่อนข้างเยอะอยู่ได้การ์ดค่อนข้างเยอะอยู่ครับเปิดหัวสวยครับ ไอคอนมาสักใบได้ไหม ขอไอคอนสักใบได้ไหมฮะ จากเนี้ยจากอันเนี้ยการ์ดสีเขาเรียกแสงสีทองอะครับ สักใบ สักใบเถอะโอ้โหสัตว์ อ๋อมันต้องแสงสีทองแม่กูจะมาสักบงสักใบอะไรล่ะอย่างนี้มันก็ไม่ได้ละคือหลังๆอ่ะเขาทำเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยสวยๆอ่ะแม่งกระตุกครับ ผมไม่รู้หลายๆคนเป็นหรือเปล่านะเนี่ยเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมันทำให้คอมเรากระตุก เนาะ ผมรู้สึกว่ากระตุกเหมือนกันครับโอ้โหมาแล้วสี่ใบ โอเค โอเค แต่ไอคอนแม่งได้อย่างยากเลยครับได้อย่างยากเลยครับไอคอนโอเค เฮ้ยอันนี้เปิดหัวสวยอยู่เปิดหัวสวยอยู่ครับ การ์ดไอการ์ดสีเขียวนี่มาเยอะอยู่ครับไอเขาเรียกอะไรนะ ไอใบเนี้ยไอตั๋วตั๋วมาเยอะอยู่ครับตั๋วมาเยอะอยู่นี่ขาดอีกสองใบนะครับ ไป ไป มาเหอะมาเหอะ โอ้โหเชี่ยเดี๋ยวผมรอได้แล้วชุดหน้าผมกดทีละร้อยเหมือนเดิมครับ มันจะได้แบบขอได้เจ็ดใบทีเดียวจะมีทางปะทุกคนแบบเจ็ดใบทีเดียวอะเนาะคงจะยากอะนะครับคงจะยากอะนะ เนาะ คงจะยากครับคงจะยาก ที่จะได้เจ็ดใบทีเดียวเฮ้ยนี่ไข่ใบนึงเฮ้ยนี่เปิดหัวสวยมากครับเปิดหัวสวยมากค่ะมากๆครับเปิดหัวสวยมากๆจริงๆครับ โอเค เอาหน่อย โอ้โหเย็ดกระเบื้อง เย็ดกระเบื้อง เอาหน่อย โอ้โห โอ้โห โอเคเฮ้ยสวยอยู่ครับสวยอยู่นี่ครับแป๊บเดียวสองใบแล้วนะครับทุกคน หมดไปสองร้อยกว่าเหรียญนะผมกดร้อยเลยแล้วกันครับผมขอกดร้อยเลยแล้วกันครับไปครับ ขอกดร้อยเลยแล้วกันครับพอคิดว่าร้อยเนี่ยขอไม่ต่ำกว่าห้าใบห้าใบคือต่ำสุดหกใบ หกใบครับทุกท่าน หกใบครับหกใบโอเคโอเค โอเคครับโอเคครับ เนี่ยอันนี้มาเลยอีกใบสุดท้ายมาเลยมาเลยจบจบโอ้โหเฮียลิเวอร์พูลปลอมมั้ง <laughs> ตั้งสามอัน ทุย ลิเวอร์พูลปลอม โอ้โหไม่ได้ว่ะ มา เอาหน่อย ขอหน่อยเถอะ โอ้โหไม่ได้ครับทุกท่าน ใบสุดท้ายมึงได้ยากเกินใบสุดท้ายมึงได้ยากเกิน อ้ายกดสามสิบมั่งแล้วกันครับ เผื่อจะมาถ้าเกิดไม่มานี่แห้งเลยนะ ไม่มานี่โคตรแห้งครับนี่อ่ะ คุ้มเลยกดสามสิบไอ้สัส ไม่มาครับทุกคน นี่กระเบื้อง มาเหอะ โอ้โหไม่น่ากดสามสิบเลยว่ะไม่งั้นกดสิบได้อีกสามที แห้งครับแห้งครับอันนี้แห้งแล้วอันนี้แห้งแล้วอันนี้แห้งแล้วเมื่อกี้หมดร้อยเหรียญได้หกใบนี่หมดเกือบร้อยเหรียญหวังใบสุดท้ายยังไม่มาเลยครับ อันนี้หมดร้อยเหรียญหวังใบสุดท้ายยังไม่มาเลยครับ อันนี้แห้งครับอันนี้แห้งโอเคโอเค อันนี้ใบที่สามมา สามใบแล้วนะ สามใบนะกดร้อยเหมือนเดิมครับเปิดหัวต้องกดร้อยครับ ไม่กดสามสิบแล้วนะไม่กดสามสิบแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ โอเคหกใบโอเคหกใบ โอเคหกใบโอเคเบตง อย่างนี้โอเคเบตงครับอย่างนี้โอเคเบตง อย่างนี้โอเคเบตงโอเคเบตง ถึงใบนึงโอ้โห ใบสุดท้ายเนี่ยแม่งยากยากเนาะเหมือนคนละเลทครับเหมือนใบสุดท้ายตั๋วใบสุดท้ายเหมือนคนละเลทครับเหมือนคนละเลทนี่พูดตามตรงนะครับ ไม่รู้ว่าใครรู้สึกเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกนะว่าเหมือนคนละเลทเลยครับ โอ้โหคนละเลทจริง คือแต่ก่อนนะผมจำได้เติมหมื่นหนึ่งอ่ะอย่างน้อยอ่ะไอแสงการ์ดไอคอนใบเฮียเนี่ยต้องมาสักหนึ่งอ่ะ สมัยนี้นะสองหมื่นยังไม่ได้เลยครับ สมัยนี้สองหมื่นยังไม่ได้เลยครับผมบอกให้ มันยากจริงๆครับมันได้ยากมากๆนะเว้ยมันยากจริงนะเว้ยไม่เชื่อหรอ เออมันยากจริง อืมเฮียไม่มาทีครับ ไม่มาสักที อ๋อฮะเย็ดกระเบื้อง เย็ดกระเบื้อง โอ้โหลิเวอร์พูลปลอม หนักแล้ว หนักแล้วครับ มาเฮ้อะโอเคไม่มา ห้าร้อยเอ็ม มา เชี่ยขออีกสองใบได้ปะใบนี้แล้วอีกสองใบได้ไหม มึงมาเหอะ โอ้โหเหี้ยลิเวอร์พูลปลอม อะไรกันวะเนี่ย อย่ามาเล่นลิ้นดิ มึงอย่ามาเล่นลิ้นกับกูดิเจมโอ้ไอ้เหี้ยเหมือนขุดบ่อล่อปลาก็คือสมมุติแบบใบสุดท้ายได้ยากๆให้กูเติมเพิ่มโอ้ย เย็ดหมา โอ้โห กูจะเป็นไบโพล่าเพราะเกมเหี้ยนี่แหละเนี่ยโอเค โอ้โหจิตแพทย์ต้องหาจิตแพทย์ต้องตามหากูแล้วเนี่ย ไปร้อย แสงทองไม่ไม่มาจริงๆนะ โอ้โหสี่ใบ ไอ้เหี้ยสองครั้งได้หกโอ้แต่ได้เงิน เอ็ม โอ้โหก็ไม่ได้เยอะนะ แสงฟ้าเหมือนอสุจิ โอ้โห ใบหนึ่งขอใบหนึ่ง เหี้ยแล้วครับ เล่นแง่กูละ เล่นแง่กูละ โอ้โห เย็ดกระเบื้องแล้วครับ หนักแล้ว โอเคอีกสองใบ จะได้ไหมวะเนี่ย กูขอเถอะ จี เอ็ม ผมว่าหนักแล้วผมโดนขุดบ่อล่อปลาครับทุกคนผมคนโดนโดนขุดบ่อล่อปลาครับ พูดตามโอ้โห แอล เอช ก็โอเค ไม่แย่ครับ แอล เอช ไม่แย่ หนักแล้วครับทุกคน ไม่น่าจะได้อีกสองใบแล้วน่าจะได้อีกแค่ใบเดียวครับน่าจะได้แค่ใบเดียวครับ บ้ามันเหลืออีกสองอันเองเองให้กดร้อยมันก็ได้แค่สองสูงสุดดิ ใช่ป่ะผมเข้าใจถูกป่ะถ้าเกิดกดร้อยอ่ะ ใช่ไหม เองเอาสะใจกันไงไม่ใช่เงินพวกเองเอาสะใจกันไง ไม่ใช่เงินพวกเองเอาสะใจเองเอาสะใจน้องชาย กดไปกดมาตำนานจะออกไหมเนี่ย ยึดกระเบื้องน่าจะได้แค่ใบเดียวครับน่าจะได้แค่ใบเดียว น่าจะได้แค่ใบเดียว เพราะเหลืออีกร้อยกว่าเหรียญละโอเค โอเค มาขอหน่อยวะหกใบ หกใบ หกใบ ห้าใบเฮ้ยเหลือห้าสิบเหรียญจะได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้ครับเหลือห้าสิบเหรียญได้อีกใบหนึ่งก็บุญแล้วครับ โอ้โห เหลือห้าสิบเหรียญก็อีกใบหนึ่งก็บุญแล้วครับอีกใบหนึ่งก็บุญแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ยเย็ดกับเบื้อง เพชรกระเบื้อง โอเค ไม่น่าได้ว่ะอีกยี่สิบไม่น่าได้อย่างที่ผมบอกนะมันคือการขุดบ่อล่อปลานะผมรู้สึกอยู่แล้วว่ามันต้องเหลือใบเยี่ยเนี่ยสุดท้าย แล้วแม่งก็ไม่น่าจะได้ครับ แล้วก็ไม่น่าจะได้ครับ โอเค จบแล้วครับสุดท้ายไม่ได้ครับไอคอนก็ไม่มา โอเค จบครับ จบครับรับของหมดแล้ว ได้ไปสี่สิบกว่าตัวครับ เกือบขึ้น top สิบครับเกือบเข้า top สิบ top สิบ หกสิบ หกสิบเอ็ดตัวครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเปิดแพ็คกันครับไปเปิดแพ็คกันผม โอเคครับทุกคนครับหลังจากผมรับเงิน M รับของมาเรียบร้อยนะครับผมขอจดเงิน M แป๊บนึงครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยโอ้ขอบคุณครับ donate ขอบคุณครับ
กินขนมไปครับ
ขอบคุณมากครับอลิสโตเติลมาครับผมจดเงิน M ปุ๊บ ผมบอกก่อนเลยนะนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับเปิดไปเลยนะครับผมจดเงิน M ไปละตีไปเลยครับเงิน M ครับเมื่อกี้มีประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนาะตีไปได้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ไม่ถึงเป้าครับเป้าจริงๆตั้งไว้ประมาณ ห้าหมื่น M นะ
จัดทีมให้ผมหน่อยผมมีตัวอยู่แล้วอะครับ
ได้ครับโอเคเดี๋ยวว่ากันขอบคุณมากครับสำหรับ donate ครับเรามาเปิดแพ็คกันก่อนแล้วกันครับเรามาเปิดแพ็คกันก่อนเนาะได้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน M ครับ โอเคไหม คือจริงๆตั้งเป้าไว้ประมาณ ห้าหมื่น M ครับ ไม่รู้ว่าตั้งสูงไปเองหรือเปล่านะครับไปครับผมขอเปิดการ์ดรัวๆไปเลยกันครับโอ้โหเฮียไม่มีช่องว่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเคลียร์ช่องแป๊บนึง โอเค ซี โอ ซี ครับ ซานโตส ขออนุญาตเคลียร์ช่องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัดต่อให้ มาครับหลังจากที่ผมไปปลดนักเตะเอ้ยไปขายนักเตะไปโละตลาดไปอะไรเรียบร้อยแล้วครับเรามาเปิดกันต่อเลยแล้วกันครับ เรามาเปิดกันต่อเลย เปิดไปเลยเร็วๆครับไปทีละสิบทีละสิบ เฮ้ย เนเธอร์แลนด์รุดฟานิตลอยบวกห้า เก้าร้อย M เอ้ยโอเคโอเค เก้าร้อย M ไม่แย่ครับไม่แย่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เก้าร้อย M โอเค Golden Rookie โอ้โหอิตาลีกองหน้า โอ้โหใครก็ไม่รู้ครับ การ์ดเขาเยอะจริงๆนะจนแบบการ์ดใหม่ๆเราตกไปข้างล่างหมด ขอเปิด VTR ไปก่อนแล้วกันครับ VTR Card All นะครับ VTR Card All นะครับ โอ้โห จัดไปนากาตะไอสัตว์ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่นากาตะโอ้โหมิยาบิเอ้าไม่ใช่โอ้โหโอกาซากิครับ โอกาซากิครับ เย็ดกระเบื้องกองหลังแมนยูดีๆมันต้องแฮร์รี่แม็กควายดิสมอลลิงยี่สิบ พี เอส อ่ะน้องชาย มา ขอเปิดมันต่อไปเลย ดาบเก้าสิบ ไปครับ เฮ้ย โอ้โห ฝรั่งเศส อาร์ บี โอ้โห กราฟเก้าสิบมึงเอาตัวอะไรไหมกูเนี้ย ดีๆหน่อยสักพัน เอ็ม อ่ะโกลเด้นลูกี้ ไม่น่าดี ไม่น่าดีครับ ไม่น่าดีครับน้องชาย การ์ดพี่เขาเยอะนะ การ์ดพี่เขาเยอะจริง ผมบอกเลยการ์ดเยอะจริง ใบนี้ต้องดีครับ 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 เอาเฮ้ย บวกห้าฝรั่งเศส เปิดตีบวกห้าพันเก้าร้อย เอ็ม ได้ไหมเก้าร้อย เอ็ม ได้ไหมพันห้าครับ โอเค พันห้า พันห้า พันห้าครับ โอเค เฮ้ย ยูเซบิโอเหรอ ใช่แล้วครับ ยูเซบิโอ หลักพันเหมือนกัน หลักพันเหมือนกัน ไม่แย่ครับ ไม่แย่ สามพันห้า วู้ฮู้ โอเค โอเคครับผม อารมณ์ดีดีดาเลี้ยวภูปลอมเดี๋ยวเปิดสักสิบดิ วันนั้นได้ดักลิฟใช่ป่ะ คิงเคนนี่ครับ วันนี้ได้ โอ้โห คิงเคนหมวยมา <laughs> คิงเคนหมวยมาเลยมึง ใครวะเนี่ย กองหลัง เปเป้ปอมุก สองร้อย เอ็ม พอพอพอ พอพอ คิงเคนหมวย อ่า เอา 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 ronaldo แอล เอช มาก่อนแล้วกันนะครับ ซ้อมเอาอีกบาร์ แอล เอช ก่อนเนี่ย ซ้อมเอาอีกบาร์ แอล เอช บวกห้าก่อน ซ้อมเอาอีกบาร์ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สองพัน เอ็ม ก็โอเค สองพัน เอ็ม ก็โอเคครับ สองพัน เอ็ม ก็โอเค เฮ้ย สตั๊ดดำ แขนยาว เยมัน เสีย เสีย ไม่ใช่ ไม่ใช่ บัลลักโอเคครับ บัลลัก บัลลัก บัลลักครับ บัลลัก บัลลักครับ บัลลัก บัลลัก บัลลักนะ บัลลักนะ สองพัน เอ็ม เฮ้ย สองพัน เอ็ม ขึ้นผม ผมว่าโอเคนะ สองพัน เอ็ม ขึ้นผมว่าไม่แย่ครับ สองพัน เอ็ม ขึ้น เฮ้ย สตาร์ดำ บาซิน โอ้ยเหยิน เหยิน เหยิน โอ้เหยินกาก เหยินกาก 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 ห้าพัน เอ็ม โอ้เยอะฮู้ ห้าพัน เอ็ม เลยเหรอ ห้าพัน เอ็ม เลยเหรอ เฮ้ย ห้าพัน เอ็ม เลยเหรอ คืออันนี้พูดติดตลกนะ จริงรู้อยู่แล้วว่าแพงครับ พูดติดตลกว่าเราไม่รู้เรื่องครับ ให้คนน้องๆมีคอมเมนต์แบบมีปฏิสัมพันธ์นิดนึงอาจจะด่าผมนั่นแหละไอ้เหี้ย <laughs> มามามา ดีดอะไรวะเนี่ย เอ้ย บวกห้ามา โอ้โห ไม่ใช่ ขอบวกห้าแล้วกัน อิตาลี ตัวเหี้ยแน่นอนครับ อ้าว ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย ต้องรีบขายเลยนะ ไอ้พวกนี้ต้องรีบขายเลยนะ ผมพูดเลย พวกนี้ต้องรีบขายนะ เดี๋ยวราคามันตกครับ อืม นี่แล้วกันนะครับ อ่า เอา เอาเก้าสิบสี่ก่อนแล้วกันครับ ไป โอ้โหเป็น แอล ที เอส เหรอวะ ซี เอ็ม บวกห้า ฮาจี้ เก้าร้อย เอ็ม ไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ คือมันต้องเป็น VTR เพราะ VTR ตอนนี้มันแพงหมดครับทุกท่าน มันต้องเป็นยังไงก็ต้องเป็น VTR ครับ ถึงจะแพงครับ อิบรา ผมไม่ใช่เหรอสตั๊ดแดงมาไม่ใช่เฮ้ยเบอร์ตัวเดียวได้ลุ้นอยู่สเปนอิสโกไม่ใช่ โอโจควินนี่เย็ดพันห้าเลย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  พันห้าเลย พันห้าเลยพันห้าเลยพันห้าเลยโอเค พันห้าเลยครับ มีคนเรียกร้องให้เปิดบวกแปดก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับเรียกร้องมาผมจัดให้ครับเปิดบวกแปดเช่าไปก่อน อีบาฮีโอโก ใครวะอาร์เจนตินา เหี้ยเลยนะโกมันเอามาใช้งานไม่ได้อยู่แล้วครับ เอฟ พี มันเยอะครับ เอฟ พี สิบห้าอย่างเงี้ยใช้งานไม่ได้อยู่แล้วไอ้มาร์คพี่ขอโทษพี่คิมผมขอโทษครับ ไอ้มาร์คอดใช้งานไปบวกแปดละโกมันใช้ไม่ได้ละ เอฟ พี มันเยอะ เฮ้ยเออเนี่ยกองหน้าปะ ฝรั่งเศส เอาไปกองหน้าชิลูปีไอ้มาร์คมึงเชลซีไอ้ไอ้ไม่ใช่เชลซี อาร์เซนอลพี่คิมอาร์เซนอลเอาไปใช้พี่คิมแสนเจ็ด พี่คิมเอาไปใช้อาร์เซนอลพี่คิมเอาไปใช้อาร์เซนอลครับชิลูปีชิลูปี ปีของใครก็ไม่รู้ชิลูปีเอาไปใช้มาร์ค มาร์คเอาไปใช้ให้เทพเลยมาร์ค เอาไปใช้เล่น ranking ขึ้นที่หนึ่งเลยน้องชาย เออ ไอ้มาร์คได้ตัวโหดเลยว่ะไอ้มาร์คได้ตัวโหดว่ะ มามาทุกคนครับ ใกล้ละใกล้การทีเด็ดละ ได้แค่สามวันมึงดีใจอะไรพี่เอ้าไอ้เฮียก็ดีใจก็เด็กมันเด็กเชลซีน้องมันเด็กเชลซีมันได้ใช้เชลซีก็รู้ว่าสามวัน แฮโลแปดร้อย เอ็ม เฮ้ยแพงหมดเลยนะตอนนี้ นักเตะแพงหมดเลยมา ผมว่าเราเปิดพวกดาร์ฟเลยแล้วกันครับผมผมขอไล่ไปจากดาร์ฟ เอ้ยขอนี่นี่นะ อันนี้น่าจะได้ดีๆหลายร้อย เอ็ม ครับ ไม่น่า เปเป้พอของมาครับถึงดาร์ฟสามสิบครับ ขอคัดโกออกแป๊บนึงนะครับผู้สาประตูขายยากครับมาครับ มาครับใบครับใบแรก ใบแรกไม่ต้องลีลาครับใบแรกได้ได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วมันเปิดหัวมันมันไม่ค่อยสวยครับ แต่ถ้าเกิดใบที่สองใบที่สามใบที่สี่เนี่ย โอเฟเลนี่ พลังโคตรน้อยเลยครับ เจเมนเย็นตาโฟโหไม่อยากกินเย็นตาเอาเบลเบก ไอ้ที่นึกว่าเย็นตาโฟโทษครับโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับคนที่เขา strict นะว่าห้ามพูดชื่อผิดขอโทษครับ เฮ้ยสีดำเบอร์สิบฝรั่งเศสใครวะมีเขา ลากาเซตไอ้เหี้ยนักเตะอาร์เซนอลมารัวๆเลย อิบะโอ้โหหลักร้อย เอ็ม ตลอดเลย หลักร้อย M ตลอดเลย เบอร์สี่เหรอวะ ลามอสเหรอ ไม่ใช่ อิสโก้ เชฟฟาเบกาสโอ้โห มีแต่หลักร้อย M ว่ะ เฮ้ย อิบบามาสักตัวดีเรื่องได้เงียบ อิบบามาตัวนี่ โอ้โห ไม่ใช่ โอ้โห อังกฤษ สเตอร์ลิงเหรอ ไม่ใช่ อาชียังไอ้สัส จานยัง อาร์เซนอลมาเต็ม พอบอกเป็นเด็กอาร์เซนอลปุ๊บแม่งมายับเลย พอบอกเด็กอาร์นอลแม่งมายับเลยครับ มาเกินไป ดับสิบครับทุกคน มา ดับสิบขอไล่ตามราคาแล้วกันครับ เอ้ยไม่ดับสิบนี่หว่า ดับยี่สิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนาะ เอ้ย โพโดสกี้ ไม่มาละ โอเค ใบเดียวครับ เท่านั้นครับ ใบเดียวเท่านั้นครับ ไม่ใช่อีกบาอีกแล้วเหี้ยเบอร์ยี่สิบละ ซี ดี เอ็ม มาติดเหรอ โอ้แมนยู สามพัน เอ็ม เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมมาติดแพงอ่ะ ทำไมมาติดแพงครับทุกท่าน ทำไมมาติดแพงอ่ะฮะ ตอนแรกนึกว่ากากครับ นึกว่ากากนะครับ อันนี้ต้องคัดไหมเอ่ย อ่ะ คัดไปครับ เพื่อความสบายจิตสบายใจ เจ็ดแปดเก้า ตัวบนบนมาเถอะวะ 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 ตัวบนมาเถอะวะ ผมไม่ใช่อีบาวอ่ะ เบอร์เก้าฮิกูอินในสัตว์ ดาบสิบแม่งได้ตัวที่สิบเฮีย เฮียแล้วครับ กระเบื้อง อีบามึงต้องมาแล้วแหละ อีบามึงต้องมาแล้วแหละ ไอเวน มึงต้องมาแล้วไอเวนเอ้ย อีบา เชิด แค่เกมครับพี่ พี่จะร้อนอะไร แค่เกมเฮียอะไรเนี่ยคือเงิน เกมมันเปลี่ยนเป็นเงินจริงให้กูแล้วเนี่ย มันเอาเงินจริงกูไปหมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย เกมเนี่ย แค่เกมแล้วน่ะน้อง ไป เฮ้ย โอ้โห คุณเตล่า บรรยากาศเริ่มไม่สนุกละ ใบสุดท้ายครับ ไอคอน ไอคอนครับ ไอคอนใบนี้ ไอคอนใบนี้ ได้ไม่ดีนี่คือเหี้ยเลยครับ โอ้โห โซชา โอ้โห ก็ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวที่แพงที่สุดก็คือ ronaldo นะครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ